เจ Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบห้า นะครับผมกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำในเขื่อนกันเลยครับว่าวันนี้จะขึ้นมาเยอะขนาดไหนเมื่อวานนี้ก็ได้ขยับกระท่อมสองรอบเลยนะครับผม <laughs> รอบละ ประมาณห้าวานะครับผมก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาประมาณสิบวาเลยนะครับสองรอบ ไม่ต้องรีรอครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผมออกจากบ้านจ๊ะเอ๋ไปสามกิโลครับผมไป ครับก็ออกจากบ้านมาสามกิโลก็มาถึงแล้วนะครับผมท่าปลามะนาวหวานทะเลน้ำจืดครับผมหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดออกกำลังกายครับเพื่อนๆ ออกกำลังกายกัน ท่านใดผ่านมาก็สามารถ มาออกกำลังกายได้ครับผม ออกกำลังกายนะครับธรรมชาติครับ ต้นไม้ครับผมร่มรื่นครับผม แล้วก็ครับผมมาดูน้ำในเขื่อนกับจ๊ะเอ๋ครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาแวะไปดูปลาครับผม ตลาดปลานะครับท่าปลามะนาวหวานนะครับผมหรือบางคนก็เรียกว่าสะพานปลานั่นเองนะครับผม ครับมีบริการนะครับให้ออกกำลังกายครับผม กินลมชมเขื่อน <laughs> มีที่นั่งพักผ่อนนะครับผมเป็นจุดๆนะครับผม ครับนู่นครับหลังคาสีฟ้าๆนะครับผมจะเป็นตลาดปลานะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดปลากันเนาะแล้วก็จะได้ไปดูน้ำกันต่อนะครับผม ครับนี่ก็หลังเขื่อนป่าสักนะครับผมเป็นสะพานปลาครับเพื่อนๆเป็นสะพานปลา มีปลาขายครับผมมีร้านกาแฟด้วยนะครับผม มามาเที่ยวชมเขื่อนก็มาดื่มกาแฟนะครับผมมีน้ำกาแฟน้ำดื่มนะครับบริการครับผม ครับผม ครับนี่ก็เป็นปลานวลจันทร์ครับผมตัวเบ้อเริ่มเลยครับปลานวลจันทร์ ครับอันนี้ปลากาครับปลากาดำครับผม ปลาสร้อยก็มีนะครับ อ่าปลาขาวก็มีครับผม <laughs> ปลาขาวปลาขาวครับผม ปลานิลปลาขาวนะครับผม ครับท่านใดสะดวกนะครับก็มาเลือกซื้อปลากันได้เลยนะครับผมที่หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับมะนาวหวานนะครับผม ครับมีปลาหลากหลายนะครับมา เลือกซื้อกันครับผม ครับวันนี้พี่ๆก็ทำปลากันครับผม เป็นปลาขาวแล้วปลาขาว ปลานิลครับเพื่อนๆ ปลานิลตัวเบ้อเริ่มเลยครับปลานิล <laughs> ครับขอบคุณครับ
หน่อยเดียวมั้งใครเอาไปหมดแล้วไม่รู้
ต้นดูช้อนตั้งนั้นให้ควักที่
นกมันเอาไปหมดหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ย จะพา
อันนี้เรียกปลากระจกนะครับผมบางคนก็เรียกปลาคาบของ นะครับปลากระจกหรือปลาคาบของนะครับผม โอ้บางคนบางคนก็เรียกว่าปลาแก้วเนาะครับผมมันมีนะครับเรียกเรียกเรียกหลาได้หลายชื่อครับผม อันนี้น่าจะเป็นปลากระมังปลาหางแดงครับผม
ปลาตะเพียนหางแดง
ปลาตะเพียนหางแดงครับผม สดๆเลยนะครับมาจากเขื่อนใหม่ๆเลยครับป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมท่านได้ผ่านมานะครับแวะมาได้นะครับผม หลังเขื่อนป่าสักนะครับ ท่าปลามะนาวหวานครับผม ครับนี่เป็นปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะลงไปดูน้ำกันเลยครับเพื่อนๆครับผม ครับนี่คือท่าปลามะนาวหวานครับผม ท่าปลามะนาวหวานหรือบางคนก็เรียกสะพานปลาท่าปลานะครับผมคือที่เนี่ยนะครับผมหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำน่าจะขึ้นมา เยอะอยู่นะครับผม ลงไปดูน้ำกันดีกว่าครับ สีน้ำเป็นโอวัลตินครับผมเสียงลมอาจจะรบกวนนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ <laughs> นะครับผม เห็นเรือประมงครับผมชาวประมงหาปลากันครับหลังเขื่อน ซูมได้ไหมครับลองซูมดูนะครับผม ครับผมโอเคครับพอจะซูมได้นะให้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม เป็นเรือของประมงครับผมชาวประมงหาปลานะครับผม ดูแล้วก็น่าจะขึ้นมาประมาณห้าเมตรครับผม ดูนะครับใกล้ใกล้แล้วนะครับใกล้จะไปถึง ป้ายทะเลน้ำจืดแล้วนะครับผม ใกล้จะไปถึงป้ายทะเลน้ำจืดแล้วครับเพื่อนๆ ว้าว น้ำขึ้นมาใกล้นะครับใกล้ถึงป้ายแล้วเพื่อนๆ <laughs> ใกล้ถึงป้ายทะเลน้ำจืดแล้วครับผม เรามาดูนะครับว่ามันเหลือกี่ก้าวครับผมจะถึงน้ำนะครับผมมานับกันไปเลยพร้อมกับจ๊ะเอ๋นะครับ ครับ หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเก้าครับเพื่อนๆโอ้โหเหลืออีกสิบเจ็ดก้าวจะถึงป้ายทะเลน้ำจืดแล้วนะครับผม เดี๋ยว ช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็นนะครับถ้าว่างยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตอีกนะครับผม จากป้ายทะเลน้ำจืดนะครับผม ขึ้นมานะครับจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ได้สิบเจ็ดก้าวนะครับผม ก้าวของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับผมแต่เอกก็ขายาวหน่อยก็อาจจะก้าวยาวหน่อยนะ <laughs> เหลือสิบเจ็ดก้าวครับผม เดี๋ยวมาก้าวกันต่อนะ ครับผมเพื่อนๆในในช่วงอ่า อ่าไม่ถ้าถ้าว่างก็จะมาเจอกันตอนเที่ยงครับผมไม่งั้นก็จะเป็นตอนเย็นครับเดี๋ยวเรามาก้าวกันต่อว่ามันเหลืออีกกี่ก้าวถึงป้ายทะเลน้ำจืดนะครับผม เมื่อกี้ก็พาไปเที่ยวนะครับโน่นนะครับผมหลังคาสีฟ้าฟ้า มาดูปลากันครับผม มีน้องหมามาครับมาชิวๆด้วยนะครับน้องหมาก็มาชิวๆกันแถวๆทะเลน้ำจืดด้วยนะครับ <laughs> น้องหมาก็มาสัมผัสธรรมชาตินะครับผม ทะเลน้ำจืดครับผม หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับผมยังไงก็ฝากดูนะครับ การปลูกมะรุมโดยไม่ต้องใช้เมล็ดนะครับจะได้ผลผลิตเร็วนะครับผมมะรุมก็เป็น เป็นยาสมุนไพรชั้นยอดเลยนะครับผมแกงส้มมะรุมก็อร่อยมากนะครับผมมะรุมนะครับลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากนะครับผมยังไงก็นะครับอย่าลืมนะครับผมครับผมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะมีคลิปจ๊ะเอ๋ครับเด้งขึ้นไปนะครับ เด้งปังเด้งปังเด้งปังก็เข้ามาดูเลยนะครับผมรักทุกคนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Kick.